แม่ก็คือแม่ แอนทองประสม อวดหุ่นวัย สี่สิบสี่ นักแสดงและผู้จัดละครคนเก่ง แอนทองประสม นอกจากเราจะได้ติดตามผลงานเธอผ่านจอแก้วแล้ว เรายังสามารถติดตามเธอได้ใน อินสตาแกรม จากที่เราเห็นว่าเธอนั้นมีหุ่นสูงยาวเข่าดี แต่งตัวสไตล์ไหนก็เป๊ะไปหมดทุกลุค วันนี้เราเลยจะพาไปส่องโพสต์ล่าสุดในชุดมินิเดรสสีเหลือง บอกเลยว่าผอมเพรียวจนตะลึง ไม่น่าเชื่อว่านี่เหรอคือรูปร่างของสาววัย สี่สิบสี่ ช่างน่าอิจฉาซะเหลือเกิน แต่แม้ก็เธอเล่นฟิตหุ่นออกกำลังกาย ดูแลรูปร่างเป็นประจำ นี่ก็คือผลลัพธ์นั่นเองจ้า สงสัยต้องรีบไปฟิตบ้างแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ